สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายจะมาทำต้มน้ำปลาร้าปลาคล้าว กินกับผักสดกันเนาะ เบื่ออาหารค่ะ วันนี้อยากกินง่ายๆ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็จะมีตะไคร้สองต้นค่ะ หั่นท่อนค่ะ หอมแดงสี่หัว ปอกและทุบใส่ลงไป แล้วก็กระชายสามหัวค่ะ หั่นเป็นท่อนเล็กๆ ใส่ลงไป แล้วพอน้ำเดือดเราก็จะใส่ปลาคล้าวเราที่ทำความสะอาดแล้ว พอน้ำเดือดเราก็จะใส่ปลาคล้าวลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าอีกสองช้อนโต๊ะ ของคุณยายใช้น้ำปลาร้าสุกค่ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีหรือว่าใครสะดวกชอบปลาร้าที่เป็นเป็นชิ้นเป็นตัวก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาจะมีก้างนิดนึง อันนี้ก็ต้องมาคอยคอยดูอะค่ะ แต่ของคุณยายใช้น้ำปลาร้าสุกเลยค่ะ แล้วก็เคี่ยวอย่างนี้แหละค่ะ เคี่ยวไปได้พักหนึ่งพอปลาเริ่มเปื่อยแล้วก็จะใส่พริกแห้งไป หกเจ็ด เม็ดค่ะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่เอาไว้เป็นลูกโดดค่ะ พอน้ำของเราแห้งดีแล้วเราก็จะปรุงรสด้วยผงนัวนิดนึงค่ะ ถ้าเค็มแล้วเราก็ไม่ต้องเติมอะไร แต่ถ้ายังเราก็ใส่เกลือลงไปอีกนิดนึงค่ะ แค่นั้นนะคะ รอให้เคี่ยวให้ปลาเปื่อยค่ะ พอปลาเปื่อยเราก็จะปิดไฟเลยค่ะ พอเวลาที่เราจะทาน เราก็จะปรุงรสโดยการที่จะใส่ผักชีใบเลื่อย สามสี่ ใบโรยหน้า แล้วก็พริกป่นเพิ่มความเผ็ด แค่นี้แหละค่ะสำหรับไว้ทานกับผักสดค่ะ เมนูนี้รับรองเลยค่ะ ข้าวหมดหม้อเลยค่ะ เป็นไงคะ น่ากินไหมคะสำหรับคลิปนี้คุณยายขอตัวก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ง่ายๆ อร่อยสะอาด สไตล์คุณยายนะคะ